กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายปานเทพ กล้าณรงค์ราญ สมาชิกวุฒิสภา กับผมขอหารือเรื่องผลกระทบของพระราชบัญญัติข้อมูลส่วนบุคคล ที่เริ่มมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2565 ต่อมาตรการการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตดังนี้ จากการที่องค์การสหประชาชาติได้กำหนดมาตรการการต่อต้านการคอร์รัปชันในมาตรฐานจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่สมาชิกสหประชาชาติเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2539 ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐพึงแจ้งผลประโยชน์ ทางธุรกิจการค้าและ ผลประโยชน์ทางด้านการเงินหรือกิจกรรมอันทำไปเพื่อประโยชน์ทางด้านการเงิน ซึ่งจะก่อให้เกิด ผลประโยชน์ที่ขัดกันได้นั้น <coughs> ด้วยเหตุนี้ประเทศไทย <coughs> จึงได้กำหนดให้นักการเมืองและผู้บริหารระดับสูงต้องยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สิน โดยเปิดเผยต่อสาธารณชน และรวมทั้งข้าราชการอื่นที่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินดังกล่าวแต่อาจจะไม่ต้องเปิดเผยต่อสาธารณชน ดังนั้นเพื่อให้เป็นข้อมูลในการตรวจสอบ พฤติกรรมการร่ำรวยผิดปกติและความประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกคน นอกจากนั้นตามแผนปฏิรูปประเทศด้านการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ ได้กำหนดตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ มาตรา 63 ให้ประชาชนแจ้งเบาะแสและพฤติกรรมการร่ำรวยผิดปกติ และประพฤติมิชอบผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ของสำนักงานปปช.และสำนักงานปปท.ทั้งในรูปการเปิดเผยตัวตนและไม่เปิดเผยตัวตน ซึ่งข้อมูลดังกล่าว นี้จำเป็นจะต้องมีข้อมูล ชื่อสกุล ที่อยู่อาศัยสถานที่ตั้งตลอดจนโฉนด อสังหาริมทรัพย์ ที่ครอบครองรวมทั้งทะเบียนยานพาหนะที่ใช้ซึ่งอาจจะมีข้อสงสัยว่าได้มาโดยมิชอบ รวมทั้งภาพถ่ายสิ่งของสถานที่บุคคลที่เกี่ยวเนื่อง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ได้ถูกกำหนดในกฎหมายให้เป็นข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งจะต้องได้รับการยินยอมจากเจ้าของข้อมูลตามกฎหมายเสียก่อน เว้นแต่จะเป็นการกระทำเพื่อประโยชน์ของสาธารณะที่สำคัญ ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตมิชอบเกิดประสิทธิผล ตามเจตนารมณ์ของกฎหมายรัฐธรรมนูญกับผม จึงขอเสนอให้รัฐบาลโดยคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พิจารณาทำข้อยกเว้น ตามมาตรา 26 วงเล็บ 5 ความว่า เพื่อเป็นความจำเป็นในการปฏิบัติตามกฎหมายเพื่อประโยชน์สาธารณะที่สำคัญ โดยจัดให้มีมาตรการที่เหมาะสม เพื่อคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐานและประโยชน์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล มาบังคับใช้กับ เจ้าพนักงานของรัฐทุกคนที่ได้รับสิทธิในการใช้ดุลพินิจจากรัฐ ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชน สามารถที่จะตรวจสอบ การร่ำรวยผิดปกติและการใช้อำนาจโดยมิชอบดังที่เคยปฏิบัติเช่นเดิมมา ครับขอบคุณมากครับท่านประธาน